สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำการ อัปเดตนะครับผมพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับแล้วก็พระขุนแผนเสือ ตะปบทรัพย์นะครับ พระอาจารย์ต้อมประภาสโลนะครับผมวัดท่าสะแบงนะครับ นี่ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่2นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าเหลือรายการไหนบ้างนะครับมีรายการไหนมาเข้ามาเพิ่มเติมกันบ้างนะ ก็รอบนี้น่าจะทำเป็นรอบที่3ได้แล้วนะครับรอบแรกผมทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าไมค์ขัดข้องนะครับโอ้โห เสียดายมากนะครับ นี่ก็เลยรอบที่แล้วผมแกะของ PFC ไปนะครับแกะลุ้นสุดท้ายไม่มีเสียงออกนะ ไม่เป็นไรรอบนี้เดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับของ PFC ที่จะฝากเลี่ยมนะ นี่ของ PFC ที่ฝากเลี่ยม นะครับ แล้วก็ในส่วนลุ้นที่ผมแกะโชว์นะครับคลิปผม เสียงไม่ออกนะครับโอ้โห นั่นเลยอะเซ็งเลยอะนะ มาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ยังมีอยู่ก็พระปิดตานะครับ พระปิดตาเนี่ยผมเหลือ2รายการด้วยกันนะฮะรายการที่11นะครับเนื้อผงราชาพยัคฆ์เม็ดยาเงินนะเม็ดยาเงินหลื่นหมูนะ นี่ เป็นองค์สีดำแบบนี้เลยนะครับ ผมเอามาหลายองค์มากนะตอนนี้เหลือแค่องค์สุดท้ายแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็องค์นี้เป็นรายการที่16นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้นะเพิ่งได้มาเมื่อคืนนะรายการที่16นะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่พอกัน นะนี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อรวมผงพุทธคุณท่าสะแบง นะเหลือแค่2รายการแล้วพระปิดตานอกนั้นก็จะเป็นพระขุนแผนนะพระขุนแผนก็มีตั้งแต่เริ่มต้นละนี่รายการนี้นะรายการที่11นะครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะ นี่เนื้อผงพุทธคุณท่าสะแบงนะครับ เม็ดแตงทองแดงเถื่อน นี่นะครับ นี่นะ ก็เหลือประมาณ15องค์นะรีบได้รีบนะหมดแล้วหมดเลยนะรอบนี้ก็คงจะไม่ได้เติมแล้วเพราะว่าผมมี รุ่นใหม่นะครับที่จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาเป็นรายการที่11ในรายการที่10นะขออภัยรายการที่10นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่เม็ดแตงทองสำเร็จ นะเหลือ3องค์สุดท้ายนะ3องค์สุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่1 2 3นะครับแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นรายการที่10รายการที่8รายการที่8นะครับรายการที่8ก็จะเป็นรายการนี้นะทุกคน สวยๆนะรายการนี้นะ นี่เนื้อผงสมิงพายนะครับ เม็ดแตง ทองหมื่นหินใช่ไหม เม็ดแตงทองหมื่น เม็ดแตงทอง หมื่นยันนะไม่ใช่หมื่นหินหมื่นยันนะ ตัวหนังสือก็เล็กมากพี่ๆเล็กนิดนึงนะอ่ะ เหลือลุ้นสุดท้ายนะเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะแล้วก็รายการที่7นะครับ รายการที่7นี่ รายการที่7นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับองค์ดำๆนะครับ นี่นะครับองค์ดำๆนะครับเป็นเนื้อราชาพยัคฆ์ เม็ดแตง ฟ้าคำลนนะ เม็ดแตงฟ้าคำลนนะครับ นี่ผมก็ได้แกะรีวิวไปนะครับกล่องหนึ่งนะรายการนี้ นะนี่ ที่เป็นซีลเดิมนะครับเหลือกล่องสุดท้ายนะแล้วก็องค์ที่ผมแกะรีวิวไปนะครับ นี่คือองค์นี้ เดี๋ยวให้ชมกันก่อนตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันมาชมด้านหลังกัน ผมขอไม่แกะองค์พระออกมาจากนี่ละกันนะ นี่ สวยๆนะครับผม รายการนี้นะฮะรายการที่7นะครับเนื้อผงราชาพยัคฆ์เม็ดแตงฟ้าคำรนนะทองฟ้าคำรนนะ นี่เหลือองค์สุดท้ายนะครับขุนแผนนะครับเสือ ตะปบทรัพย์นะครับ สร้าง ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ โครงการ การจัดสร้างรุ่นนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่ ปลุกเสก9วาระด้วยกัน นะครับ พิธีต้องบอกเลยว่าพิธีดีมาก นะ น่าจะร่วมๆ3 เดือนนะรุ่นนี้นะครับแล้วก็มาปลุกเสกอีกทีช่วงต้นเดือนกุมภา นะนี่ แกะแล้วมี1องค์นะครับแล้วก็ยังไม่ได้แกะมี1ลุ้นนะครับมาเป็นลุ้นเลขกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก นะครับมาดูพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเนี่ยผมน่าจะเหลือแต่รายการหลักๆนะพี่นะ พิมพ์เล็ก นี่ อาจารย์ต้อมนะครับ นั่ง ปลุกเสก มาดูพิมพ์เล็กกันบ้างพิมพ์เล็กรายการที่10นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อนี่นะ เป็นเนื้อผงสมิงพายเม็ดยาเงินเศรษฐี9พญา สร้าง599องค์นะครับ ขาดอีก1องค์นะครับ600นะ นี่ นะครับ อันนี้คือราคากลางนะแต่ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะติดต่อมานะครับไม่ถึง 2,500 ท่านใดนะครับติดต่อมาก่อนนะครับ ให้ราคาไม่เกินราคาตลาดนะอันนี้คือราคาตลาดนะทุกคนราคาตลาดนะครับที่ได้มานะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับผมไม่ถึง 2,500 มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นราคาอะไรมาลุ้นกันแล้วก็รายการต่อไปนะรายการที่11รายการ11นะครับเป็นเนื้อผงราชเนื้อผงพายพยัคฆ์ นะเนื้อผงพายพยัคฆ์เม็ดยาเงิน คูณไทยนะครับจัดสร้าง599องค์นะครับ เหลือองค์สุดท้ายนะรายการนี้ เหลือองค์สุดท้ายแล้ว นะครับ ใครติดต่อมา ทีหลังพลาดได้พลาดเลยนะ แล้วก็รายการนี้นะครับเป็นรายการที่16นะพิมพ์เล็ก นะครับ พิมพ์เล็กรายการที่16นี่รายการล่างสุดเลยนะครับ องค์นี้ผมก็เติมมานะเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ เอามาหลายสิบองค์นะครับไม่พอนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณท่าสะแบงนะครับเม็ดยาทองแดงเถื่อน สร้าง 4,999 องค์นะครับ นี่ เหลือองค์สุดท้ายนะครับ สรุปนะครับ ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับเหลือ4องค์สุดท้าย นะครับแล้วก็พระปิดตาเหลือ2องค์ นะครับอันนี้จะเป็นของพี่ FC อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ผมแกะนะครับพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่รายการที่11นะครับนี่จะเป็น แบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นเม็ดยาเม็ดแตง เม็ดแตงเม็ดยาแบบนี้ นะครับ อันนี้ที่ผมแกะรีวิวนะครับ นี่ ชอบแบบไหนก็ ปิดมาเลยนะครับ ก่อนที่จะหายากนะวันนี้พอหาได้นะครับวันหน้าหายาก ราคาขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวมาดูของ PFC กันนะครับท่านแรกนะฮะปากเลี่ยมกรอบ อันนี้ของ PFC รายการที่16นะครับเป็นขุนแผนพิมพ์เล็ก ขุนแผนพิมพ์เล็ก นี่ ต้องบอกเลยว่า องค์นี้เลขสวยมาก นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณท่าสะแบงนะครับ นี่เลข166โอ้โหยินดีด้วยนะครับของ PFC นะ รายการนี้นะพิมพ์เล็กผมเหลือองค์นี่เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับ เหลือองค์สุดท้ายนะครับขนาดเล็กนะขนาดเล็ก นะ สำหรับ ท่านผู้หญิงนะครับผู้หญิงใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ ผู้ชายใส่ดีนะ เด็กก็สามารถใส่ สำหรับเอาง่ายๆนะสำหรับ สตรีนะสตรี นะครับหรือเด็กนะครับกำลังดีเลยนะครับนี่ กว้างเซนครึ่งนะครับสูงก็ประมาณ2เซน นะความสูง ประมาณ2เซน ประมาณ2เซนครึ่งนะครับความสูงถ้าไปใส่กรอบแล้วจะใหญ่เนี่ยใส่กรอบแล้วจะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับจะอยู่ประมาณนี้ นะ นี่ ผู้หญิงใส่ได้นะครับผู้ชายใส่ดี นะครับเด็กก็เหมาะเลยนะครับ มา ต่อไปนะครับของ PFC ท่านนี้รายการอะไรเอ่ย ขุนแผนพิมพ์ใหญ่รายการที่9นะครับผมปัจจุบันนี้รายการที่9หมดไปแล้วนะครับรายการที่9หมดไปแล้วนะครับโอ้โหอย่างสวยนะครับ อย่างสวยนะด้านหลังโอ้โห รายการนี้นะครับเนื้อผงพายพยัคฆ์นะครับเม็ดแตงสำริดทิพมน นะ นี่ ฝากเลี่ยมกรอบนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ จัดให้งามๆนะ จัดให้งามๆไปเลย ไปกันต่อครับผม ต่อไปของ PFC ท่านนี้นะครับปิดพระปิดตานะครับรายการที่16ไปนะครับรายการที่16ผมเหลือ1องค์สุดท้าย นะเป็นเนื้อผงพุทธคุณท่าสะแบงนะครับ นี่นะครับ นี่พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดพิเศษนะ โค้ดพิเศษนะครับโค้ดนี้ ใช่ว่าจะอยู่วัตถุมงคลทุกรุ่นไม่ใช่นะครับผม นี่แต่รุ่นนี้นะครับได้โค้ดพิเศษไปนะครับ โค้ดพิเศษแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ต้อมนะท่านเมตตานะครับท่านบอกว่าเอายันนี้นะครับ ไปใส่นะครับพระปิดตากับพระขุนแผน นะ นี่ ฉะนั้นนะครับยันแบบนี้จะอยู่ที่ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับแล้วก็ขุนแผนเสือประปบทรัพย์นะประปบทรัพย์ ตะปบทรัพย์นะ มา TFC ท่านสุดท้ายนะครับผมกำลังจะไปเลี่ยมกรอบนะ กำลังจะส่งไปเลี่ยมวันนี้นะครับวันนี้วันที่2มีนาคมนะครับ ของพี่ FC ท่านนี้นะครับเป็นรายการที่13นะครับเนื้อผงยาจินดามณีเม็ดยาทองสำเร็จ นะรายการนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ นี่โอ้โหยังสวยนะครับ นี่ต่อโค้ดพิเศษด้วยนะครับ สวยๆงามๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวยืมถ่ายรูปหน่อยนะทำหน้าปก เดี๋ยวยืมถ่ายรูปทำหน้าปกหน่อยนะ สวยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจรายการไหนรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมก่อนที่จะหมดก่อนนะ ก่อนที่จะหมดนะครับนี่พระปิดตาเหลือ2รายการนะครับ ขุนแผนพิมพ์เล็กเหลือ4ขุนแผนพิมพ์ใหญ่เหลือเยอะนะครับแต่ก็ลงคลิปนี้น่าจะมีหลายๆท่านติดต่อกันมาเยอะเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมและพบกันใหม่นะครับใน EP ถัดไปสวัสดีครับ